Happy July 4 Happy July 4 Monday America oh Slap it a lot Hi Mason, hi Mason Hi Mason Hi Mason โอ้นท่างพุกนเราอยนอันนี้เที่ยงขึ้นของอันอลาสก้านี่ขอนจุดตัวใหญ่นะขอนจุดตัวเล็กหน้าเขาให้เล่นเลยเนี่ยช่วงนี้มันจะ มืดที่สุดจะเล่าๆนี่แหละมืดก็บรรยายมืดประมาณสโมงมันจะเป็นแบบนี้ประมาณเดือนเดือนกว่าๆนี่แหละต่อๆมันก็จะมืดลายไปเรื่อยๆมิดในฮะมิดในสันนี่เป็นนัมเบอร์นัมเบอร์เหรวะเขาจ่ายเงิน อันมือหนึ่งเ้าเรียนเป็นกลุ่มอะอันนี้ไม่เป็นของที่รัฐบาลปิดอยู่ของเขาเขาไปจูดอยู่ยทั้งหิมน้ำคนน่ะ แล้เขาจะไปจุดยไงนเขาล่ะาาเขาจะไปทานหน้าหมอฮงเออเขาจะไปบีชบ่เขา<อ>จุดจุดไล่โฟเที่ยงขึ้นเฮอลัสกาเนี่ยจะเป็นแบนเน่้นะฮะฮะมวนมวน เอาปืนมายิงพัดคำว่ายัางไงยิงแค่นี้ไมได้แล้วเนาะมันได้ยิงแค่นีไ้ได้ไมีเล็กน้อยมีเยองไม่เยอะนะไว้ยิงปืนเนอะห้ามยิงปืนเนอะ มันบ่มืดถ้ามันมืดจะงามเนาะมันบ่มืดเนาะเมสันจุดมั้งให้ย uh ิงปืนเนาะนอยงยิงปืนเนาะเออชิบสองโมงเที่ยงขึ้นไปแล้วนี่แหละน่าละมิดไนซ์สั้นแหละอลาสกานี่เขามิดไนซ์สั้นแหละอือหือ

งามาหลายๆนี่ปีทุกปีขึ้นมาหลายปีนี่ขึ้งามาโอ้แต่ปีก่อนเขาประชุมนั้นแห้งแรงแน่ปีแล้วปีนั้นไฟไหม้แน่ปีนี้เป็นอย่างปีนี้ฝนตกแล้วง่ายแรกเํามาหลายนี่ ปีแล้วเขาบอกให้จุดด้วปีแล้วไฟไม้ปลาหลายปีแล้วไอ้เมสเนเอาไปใส่ฐานหินแน่น่อยนะโอ้เป็นคนเล่าเนั่นนมอง่พี่น้องมองคนขาวเปล่ามื่อแม่เป่า

<laughs> oh, subscribe cho kênh Ghiền Mì what the heck? What was that, dude? hấp <laughs> dẫn <laughs> <laughs> say happy July 4. o มิดไน่สันตะวันเที่ยงคืนนงี้นะ เขานอนอยู่บนมุนนอนอยู่บนได้ใจเงินอยู่ในในทีมทะเลบริได้ใจ นั่นเป็นผู้เข่าไฟครัเป็นยังน้อยแท้ แต่เท่า <Tipp> น <ett> <m> ั oh. oh. <tag> <Gall o> ่นนึงเฮบ็วเหโอ้อ่าฮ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 ่า่าฮ่าร่่ อันนี้เป็นห้องน้ำนี่ห้องน้ำใส่พี่เออฟ้าระคืนอย่างนี้เมืย์ขนาดโอ้โหอ่อจะเมยเมย่อมยนี่มีเหรอ โอบนฮู้ทๆๆๆอันนี้ใกล้ถึกลางแ้ happy July 4วันเอกกลาดของเมกา อันนี้เทียงขึ้นกับสามสิบนาทีเล็กน้อยเขาไปลิ่นอยู่ลุงคน